สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ สามถึงสิบหก มกราคม หกห้า นะครับ ของชาวราศีธนู คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคมนะครับ ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีธนูทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อนหรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันหรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ แล้วก็ชาวราศีธนูท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไป ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้ แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยหลุดออกจากกันแล้วเนาะ คุณกลายเป็นคนโสดแล้ว ฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยที่มีการเลิกลากับคนรักไป แต่พอมาดูแล้วคุณรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยยังไม่ได้หลุด ก็ให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักต่อไปได้เลยเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวธนูว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกยอมแพ้แล้วไอ้ความสัมพันธ์แบบเนี้ยไม่ค่อยอยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วพอแล้วดีกว่านะ แม่งมีแต่คำโกหกมีแต่คำหลอกลวง พอละฉันพอละไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาแก้ตัวอะไรทั้งสิ้น ฉันไม่เอาแล้วจริงๆ มันหมดเวลาแล้วจริงๆ มันทำให้เขานั้นคนนั้นก็ค่อนข้างเสียใจเหมือนกันที่คุณเลิกตัดสินใจไปแล้วคุณเนี่ยก็เดินหน้าบางคนเดินหน้าไปสู่การงานการเงินใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆที่ดีๆ หรือบางท่านบางคนเดินหน้าคบกับคนอีกคนหนึ่งคนใหม่ๆที่เข้ามานะครับ แต่ว่าช่วงปัจจุบันอะเนาะสองธันวาคมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ช่วงปัจจุบันปัจจุบันคุณ happy ดีเรื่องงานเรื่องเงินบางท่าน happy เรื่องคนอีกคนหนึ่งที่คบหาดูใจอยู่ ซึ่งแต่จริงๆคุณก็รู้สึกค่อนข้างเหนื่อยแหละเพราะคนที่คุณคบไป เออบางถึงถึงอ่ะแยกไปสองประเด็นก่อนบางบางคนการงานการเงินดีแต่ก็มีความเหน็ดเหนื่อยเข้ามา บางท่านบางคนที่ไปคบคนใหม่ๆแล้วเนี่ยมันก็ดีมันไม่ก็ดีแต่ว่าคนใหม่ๆก็มีนิสัยที่เอาแต่ใจเหมือนกันนะครับ แต่กับคนเก่าๆเนี่ยเขาก็มีความคิดถึงคุณอยู่แหละเนาะแต่ไม่ค่อยแสดงปฏิกิริยาอะไรเพราะก่อนหน้านี้คุณน่าจะมีคำพูดที่ค่อนข้างเด็ดขาดใส่เขาไปมันทำให้เขาไม่กล้าที่จะกลับเข้ามาพูดคุยกับคุณเท่าไหร่ในช่วงนี้ อ่าเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองก็ไม่เอาเขาแล้วล่ะนะ เพราะคุณรู้สึกว่ามันเจ็บพอแล้วนะ เสียเวลาด้วย เจ็บใจด้วย ไม่เอาละ ไม่ต้องกลับเข้ามานะ ฉันไม่ต้องการจริงๆนะครับ แล้วฉันเองอะตอนนี้ก็มีความสุขดี บางท่านบางคนมีความสุขเรื่องการงานการเงิน บางท่านบางคนมีสุข มีสุขเรื่องคนใหม่ๆ ฉะนั้น กับคุณอะไม่เอาแล้ว ฉันขอไปเริ่มต้นทางใหม่ๆดีกว่า แล้วเขาล่ะ เขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้สึก เออ รู้สึกเสียใจไหม ก็มีความเสียใจเหมือนกัน แล้วก็มีความโกรธคุณด้วยเหมือนกันว่า อุ๊ย ทิ้งกันไปง่ายๆ แบบ แบบนี้เลยเหรอ ทำไมไม่เคยเห็นแต่ความผูกพันที่เคยมีมา ฉะนั้นเขาเองก็รู้สึก มีทั้งเสียใจทั้งเจ็บใจทั้งนะ ปนกันมากๆเลย แต่ว่าในใจก็ยังอยากให้คุณกลับไปหาเขาอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดเนาะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่สามถึงเก้ามกราคม ส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่สิบถึงสิบหกมกราคมนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีเอ่อธนูบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดูสามถึงเก้ามกราคมก่อนเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ชาวธนูอ่ะ อืมถึงถึงจะเอ่อเรียกอะไรนะ ไม่ค่อยสนใจเขาแล้วแต่ก็มีความบางครั้งบางคราวก็มีความเป็นห่วงเป็นใยเขาเกิดขึ้นเหมือนกันเพราะดูเหมือนช่วงนี้เขามีความวุ่นวายมีความเดือดร้อนเกิดขึ้นหรือมีความเสียใจดูเศร้าๆเกิดขึ้นฉะนั้นชาวธนูก็มีความเป็นห่วงแค่เป็นห่วงเนาะแต่ไม่ได้อยากกลับไปเพราะคุณรู้ดีว่ามันเป็นยังไงฉะนั้นคุณแค่รู้สึกเออไอ้ความความเป็นห่วงใยมันมีอยู่แต่ว่าใจฉันกลับไปเลยฉันไม่เอานะฉันได้แค่นี้จริงๆนะฉันมีเส้นอยู่ตอนนี้ไม่ต้องมาเห็นค่าฉันฉันไม่เอาแล้วจริงๆ แล้วก็ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบหก มกราคมล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ สิบถึงสิบหก มกราคมช่วงนี้คุณ happy ดี เรื่องงานเรื่องเงิน บางท่าน happy เรื่องคนใหม่ๆอยู่นะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าเออค่อนข้างมีความสุขดี ค่อนข้างแบบ happy เลยแหละแต่เพียงแต่ว่าในบางครั้งบางคราเนี่ย คุณเองก็มีเรื่องของคนเก่าๆคุณกลับมากวนใจบ้างในบางจังหวะ นะครับ มันทำให้คุณคือคุณมีความสงสารเขาอยู่ บางครั้งบางครายังกลับไปสงสารคนคนนี้อยู่แต่แต่เพียงแต่ว่าคุณดูแล้วแล้วว่ากลับไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น เพราะด้วยนิสัยด้วยอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ต้องเกิดปัญหาอีก ฉะนั้นคุณค่อนข้าง เออ ปล่อยห่วงอยู่ห่วงอยู่ห่างๆแล้วกันเขาเป็นไงก็เรื่องของเขา แล้วช่วงนี้เองเขาจะค่อนข้างเงียบๆไปด้วยเศร้าๆแล้วก็เงียบๆไปนะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีธนูไว้แค่นี้นะครับ ชาวราศีธนูท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็ add ไลน์มาได้นะครับ จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะ